บ้านใหม่เปา เปาวลีหลงเสน่ห์ชีวิตต่างจังหวัด พาพ่อสามีย้ายอยู่สุพรรณบุรีค่ะ ขยับมาที่นักร้องลูกทุ่งสาวเปา เปาวลี ที่ช่วงนี้นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว เธอก็กำลังสนุกสนานกับการเป็นยูทูบเบอร์ทำคอนเทนต์ออนไลน์ ถ่ายทอดชีวิตชาวต่างจังหวัด บ้านเกิดในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ทั้งการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเธอนั้นบอกหลงเสน่ห์การใช้ชีวิตแบบติดดินเรียบง่าย ถึงแม้จะมีงานในเมืองให้รับ แต่ก็ยอมขับรถไปกรุงเทพสุพรรณแทบทุกวันเลยค่ะ เพราะอยากใช้ชีวิตบ้านเกิดให้มากที่สุด รวมถึงทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณสามีเอิร์ธการ ที่เป็นเด็กเมืองแต่หลงเสน่ห์ต่างจังหวัดแล้วเช่นกันค่ะ จนออกปากว่าอยากไปใช้ชีวิตที่นั่น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าติดใจฝีมือการทำอาหารของแม่ยายหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวนี้กินง่ายอยู่ง่าย ชอบกินน้ำพริกฝีมือแม่ยายแบบสุดๆไปเลยค่ะ ช่วงนี้กลับสุพรรณบุรีบ่อย เพราะว่าอยากไปอยู่ที่นั่นถาวร เปา เปาวลี เป้าหมายนี้ความแรกคือ เป็นความคิดของเปากับเอิร์ธก่อน ตอนนี้จะไปทำฟาร์มของตัวเองปลูกบ้านหลังเล็กๆเพื่อตัวเองที่สุพรรณ ตอนนี้ก็รอให้ดินมันเซ็ตตัว อนาคตก็เผื่อลูกเผื่อเด็กๆด้วย ความตั้งใจของเอิร์ธเลยค่ะว่าอยากเลี้ยงวัว ส่วนของหนูนั้นชอบปลูกต้นไม้เหมือนกัน ก็อยากให้มีสวนผักของตัวเอง ทุกวันนี้ก็กลับบ้านเป็นสวนของคุณแม่ค่ะ คือตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวสร้างบ้านเป็นของตัวเอง